อาริกาโตโตไซมายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy คนเก่งครับผมพบกับผมเช่นเคยครับยูครับผมรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายหนึ่งเดียวเพราะมีแต่ผมคนเดียวนั่นแหละครับ โอเคครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่าถึงตำนานผีญี่ปุ่นที่หลอนที่สุดของญี่ปุ่นเป็น EP ที่ 2 หลังจากที่ EP แรกเนี่ยพี่ๆทุกคนเนี่ยให้การตอบรับอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ผมจึงรวบรวมตำนานผีดุที่สุดของญี่ปุ่นเป็น EP ที่ 2 ก่อนเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนที่ดีด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยยอดไลค์ไม่ขึ้นเลยช่วยกันหน่อยครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปพบกันได้เลยครับ และเรื่องแรกที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดตำนานกันนั่นก็คือ ผีปากฉีกหรือหญิงสาวที่สวยที่สุดในยุคนั้นนั่นเอง ว่ากันว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแต่เธอก็มีสามีที่หึงและโหดมากที่สุดคนคนหนึ่งเช่นกันครับ ตำนานเล่าว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดยามเธอไปไหนเนี่ยก็มักเป็นที่เป้าสายตาของผู้ชายทุกคนทั่วญี่ปุ่นเนื่องโดยรูปร่างหน้าตาของเธออันโดดเด่นและสวยงามนั้นทำให้สามีของเธอนั้นหึงหวงอยู่บ่อยครั้ง แต่มาวันหนึ่ง สามีของเธอเนี่ยหึงเธอมากเกินไปจนทำร้ายเธอถึงกับชีวิต เพราะมีอยู่วันหนึ่งสามีของเธอนั้น เอามีด มาผ่าปากของเธอนั้นทำให้ปากของเธอนั้นฉีกยันใบหู จึงทำให้เธอเสียชีวิตในที่สุด ว่ากันว่าก่อนเธอเสียชีวิตนั้นคำพูดสุดท้ายที่เธอได้ยินออกจากปากสามีคนรักของเธอก่อนที่เธอเสียชีวิตนั้น สามีของเธอนั้นย้อนกลับไปถามตัวเธอก่อนเสียชีวิตว่าเมื่อปากเธอฉีกยันใบหูขนาดนี้เนี่ย ยังมีหนุ่มคนไหนเนี่ยกล้าชมว่าเธอสวยอีกไหม และหลังจากนั้นเธอก็เสียชีวิตและคำคำนี้แหละครับผม ที่ทำให้เธอนั้นกลายเป็นดวงวิญญาณที่อาฆาต จนไม่สามารถไปเกิดได้ในที่สุด และเมื่อเธอกลายเป็นวิญญาณเมื่อเธอปรากฏกาย เธอก็จะมาพร้อมกับหน้ากากที่คลุมใบหน้าของเธอ แล้วเมื่อผู้ใดนั้นผ่านเข้ามาเธอก็จะเข้าไปทักผู้คนที่ผ่าน แล้วเธอก็จะถามผู้คนที่ผ่านมาว่าเธอสวยไหมหากหนุ่มหรือคนคนใดเนี่ยเอ่ยคำนั้นว่าเธอนั้นสวย เธอจะค่อยๆเปิดหน้ากากของเธอออกมา แล้วเธอก็ย้อนถามคนเหล่านั้นว่าเธอสวยไหม หากบุคคลคนนั้นที่เธอถามหนีหรือตกใจ เธอก็จะวิ่งไล่ และตามฆ่าคุณ ฉีกปากของคุณถึงใบหูให้เหมือนกับเธอในที่สุดแต่ถ้าคนคนไหนเนี่ยบอกว่าเธอไม่สวย นั่นก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดเพราะเธอก็จะตามฆ่าคุณเช่นกัน แต่มีอยู่คำคำหนึ่งที่คุณสามารถรอดพ้นจากเธอได้ เมื่อเธอถามว่าเธอสวยไหมคุณต้องเอ่ยไปกับเธอว่าก็ปกติ คุณไม่ได้มีอะไรสวยก็เหมือนผู้หญิงทั่วไป เธอได้ยินคำนี้เธอจึงปล่อยคุณไปอย่างปลอดภัย และเดินทางมาถึงเรื่องราวที่ 2 ใน EP นี้ กับอุโมงค์ผีญี่ปุ่น ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสมรภูมิรบ และแถมยังเป็นแดนประหารที่ประหารชีวิตมานับหมื่นนับพันอีกด้วย อุโมงค์แห่งนี้ถูกสร้างเมื่อปีคศ 1929 ในช่วงนั้น ต่อมาในปีคศ 1998 อุโมงค์แห่งนี้นั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งนั้นมาฆ่าตัวตายในสถานที่แห่งนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยอุโมงค์แห่งนี้ก็มีเรื่องราวแปลกๆมากมาย บางคนก็เล่าว่าเมื่อขี่รถเข้าไปในอุโมงค์แห่งนี้ มักจะได้ยินเสียงร้องของผู้หญิง บางทีก็ได้ยินเสียงหัวเราะ และบางคนนั้นยังเล่าอีกด้วยว่า เห็นเงาผู้หญิงประหลาดโผล่ขึ้นมาทุกครั้งในช่วงที่ขับรถผ่านอุโมงค์แห่งนี้ หรือแล่นเข้าไปในอุโมงค์แห่งนี้ด้วย และมีอยู่วันหนึ่งนั้นว่ากันว่ามีชายคนหนึ่งพยายามขับรถเข้าไปในอุโมงค์โดยรอสัญญาณไฟเขียวแรก เขาคนนั้นขับรถเข้าไปในอุโมงค์อย่างรวดเร็ว และเขาก็ประสบอุบัติเหตุ อย่างปริศนา ซึ่งรถของเขาจอดอยู่ แต่ตัวของเขานั้นหายไป และแถมตำนานเรื่องนี้ยังเล่ากันอีกด้วยว่า เมื่อคุณผ่านและใช้บริการอุโมงค์แห่งนี้นั้น คุณห้ามเหยียบคันเร่งเข้าไปในไฟเขียวแรกเด็ดขาด เพราะเชื่อกันว่าไฟเขียวแรกนั้นเป็นการเชื้อเชิญของวิญญาณในอุโมงค์ซึ่งรอคุณเข้าไปเป็นตัวตายตัวแทน แต่ถ้าหากคุณอยากรอดกลับบ้านไปอย่างโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย คุณต้องรอไฟเขียวที่2เท่านั้น คุณจึงกลับบ้านอย่างปลอดภัย จากอุโมงค์มรณะแห่งนี้ครับ และก็เดินทางมาถึงเรื่องราวที่ 3 ของ EP นี้กันแล้วนะครับ เรื่องราวที่ 3 นี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับตำนานโทมิโนะบทกวีแห่งความตาย ว่ากันว่าโทมิโนะนั้นเป็นหนึ่งในเมืองเก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น โดยโทมิโนะนั้นเป็นบทกวีแห่งความตาย เชื่อกันว่าเมื่อใครท่องดังๆ แล้วออกเสียงออกมาเนี่ย ก็จะเกิดการล้มป่วย หรือประสบอุบัติเหตุหนักสุด คุณอาจจะถึงแก่ชีวิตเมื่อท่องออกมาดังๆ แต่ถ้าหากใครอยากฟังบทกวี หรือการท่องของโทบิโนะสามารถหาฟังได้ตาม YouTube หรือเว็บไซต์อื่นๆ ไม่ต้องห่วง คุณจะไม่เป็นอะไร หากคุณแค่ฟังเฉยๆ แต่ถ้าหากใครลองดีเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ดันเผลอไปท่อง ผมก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณ โดยเรื่องราวของโทมิโนะนั้น มีค่ายหนังหลายค่ายของญี่ปุ่นรวมถึงทั่วโลกเนี่ยเอาไปทำเป็นหนังและเรื่องราวอันมากมายเลยทีเดียว ทุกคนสามารถหาดูได้ แต่เรื่องราวเมืองเก่าแก่โทมิโนะนี้ ขอบอกกันเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เคยเป็น popular ของซีรีส์หนังที่เอามาทำเกี่ยวกับเรื่องโทมิโนะมาแล้ว หากเพื่อนๆหรือพี่ๆที่อยากสัมผัส ความหลอนของการฟังเสียงโทมิโนะเชิญฟังได้หรือหาฟังได้ตามเว็บไซต์ได้เลยครับ แต่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง คุณไม่ควรท่องเด็ดขาด เพราะไม่รับประกันอาจจะเกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับทุกคนก็ได้ครับ และก็เดินทางมาถึงเรื่องราวสุดท้ายของ EP นี้และคลิปนี้กันแล้วครับ กับเรื่องนี้ที่ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความหลอนของญี่ปุ่นอีกหนึ่งเรื่องนั้นก็คือ ป่าฆ่าตัวตายที่โด่งดังที่สุดของญี่ปุ่น ซึ่งไม่ใช่คนญี่ปุ่นชาติเดียวที่รู้จักในตำนานของป่าแห่งนี้ ว่ากันว่าป่าแห่งนี้นั้นมีความหลอนและความน่ากลัวมากที่สุดในญี่ปุ่น นับตั้งแต่ปีค.ศ. 1905 ได้พบผู้เสียชีวิตและฆ่าตัวตายในสถานที่แห่งนี้กว่า 500 กว่าราย และพบอีกด้วยว่าเฉลี่ยในการฆ่าตัวตายของในสถานที่แห่งนี้หรือในป่าแห่งนี้นั้น พบจำนวน 30 รายต่อปี ซึ่งตัวเลขแบบนี้มันมากเลยทีเดียวครับ และปัจจุบันนี้รัฐบาลญี่ปุ่นพยายามออกกฎมากมาย ทั้งตั้งอาสาสมัคร หรือตั้งฮอตไลน์เพื่อเป็นที่ช่วยให้กับผู้ที่จะมาจบชีวิต หรือมาฆ่าตัวตายในสถานที่แห่งนี้ เพื่อหวังว่าจะลดจำนวนให้มันน้อยลง และแล้วกฎต่างๆนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็ล้มเหลว เพราะในที่สุดแล้วไม่สามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้ ว่ากันว่าผู้คนที่ไปสัมผัสและไปเยือนในป่าแห่งนี้นั้น ก็ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกคนจะได้พบถึงความเงียบ สงบ แฝงไปด้วยความหลอน จนทำให้คนนั้นฉุกขึ้นมาและคิดสั้นอยู่บ่อยครั้ง ใครที่จิตไม่แข็ง หรือใครที่คิดจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่เหมาะกับไปสถานที่แห่งนี้เป็นเด็ดขาดครับ เพราะเชื่อกันว่าคุณจะต้องจบชีวิตในสถานที่แห่งนี้ ตามผู้คน 500 กว่าคนที่จบชีวิตมาแล้วในสถานที่แห่งนี้เช่นกัน แล้วถ้ามีโอกาส ผมจะไปเก็บภาพสถานที่จริงมาฝากเพื่อนๆและพี่ๆช่องของผมครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งอย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไป ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนพี่ๆหรือเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาเกี่ยวกับตำนานเรื่องเล่าของเพื่อนๆเนี่ย ผมได้รวบรวมมาแล้ว และผมจะทยอยเล่าให้กับเพื่อนๆในช่องของผมได้ฟังเรื่องราวของเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และถ้าหากว่าคุณอยากชมเรื่องราวที่สนุกปนไปกับความหลอนให้นึกถึงผมอยู่ผู้บรรยายช่อง Boy คนเก่งครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ